อ่ะพูดเลย
เพื่อนๆเคยมีความรักกันบ้างไหมครับ
เคยเคย
อืมความรักสำหรับเพื่อนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับในมุมมอง
ความรักก็คือการที่คนสองคนแบบพากัน เจริญขึ้นไปอ่ะไม่ใช่พากันลง
แล้วฟุกล่ะครับ
ความรักก็ ก็เหมือนการเล่น Roblox
ทำไมล่ะครับ
แล้ว ทำไม
ถ้าเกิดถ้าเกิดเราไม่รักกันจริงอ่ะเราจะไม่เล่น Roblox ด้วยกัน
อ๋อโอเคครับ
แล้วภูล่ะครับ
อืมการที่คนเข้าใจกันมาอยู่ด้วยกันครับ
สำหรับผมแล้วความรักคือความรู้สึกนึกคิดจิตใจที่คนสองคนมีให้กันอย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าสองคนนั้นจะเจออุปสรรคอะไรมากมายก็ตามทั้งสองคนจะจับมือผ่านกันไปได้ด้วยดีนะครับ เอ่อ ความรักที่ดีเนี่ยคือความรักที่มั่นคง เอ่อไม่เจ้าชู้ มีนิสัยที่อ่อนโยน คอยช่วยเหลือกันตลอดแล้วก็ผ่านอุปสรรคไปได้ อืม ผมเคยมีประสบการณ์อย่างหนึ่งก็คือเคยมีแฟนมาแล้วครั้งหนึ่งเป็นคนแรกในชีวิตแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่า เขาเป็นคนที่ดีสำหรับผมมากๆและผมก็รักเขามากๆแต่ว่า แต่ว่ามันแบบ มันเกิดแบบว่าความรู้สึกของคนเรามันไม่เหมือนกันเวลามันผ่านไป อ่าความรู้สึกมันก็ลดน้อยลงตามกาลเวลาถ้าเราไม่ได้ปรับพูดคุยกันมากขึ้น
ครับ
และสุดท้ายแล้วก็ทำให้ผมทั้งสองคนต้องเลิกกันไป ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่ต้องเศร้า